อืมอืม
ผู้ใหญ่บ้านกำนันบ่ได้ว่าจังไดเพราะว่าบ่ได้ไปหาผู้ใหญ่บ้าน
เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเฮามีปัญหาความเดือดร้อน
โอ้อยู่อยู่ มาตามนัดวันที่หนึ่ง
บ่หนังสือที่จะยื่นให้ผม
โอ้โหโจโจ้หนังสือ อยู่นี่หนังสือยื่นนั่นคือ สีของคนใต้
คนใต้
แฟนใหญ่กันตามเรื่องการยกหมด ไหนเราเรื่องมันไม่มี
อ่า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 
มันเป็นสำเนาสำเนาที่เราส่งไปหน่วยงานทางการ
หนังสือหนังสือปาหน้าเหรอครับหนังสือปาหน้า
เย็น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 เพราะว่าญาติเป็นคนเย็นเย็นมาเฮ็ดบ้าน
ครับผม
มาให้ผมมารับหนังสือด้วยพอดี
อ๋อ ครับผม
พอดีทางพรรคเสรีรวมไทยนะท่าน
ครับ
แล้วก็มีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนเดี๋ยวท่าน
ครับ อ๋อพี่น้องมาตามตามสิทธิ์เรื่องเวียนคืนเนาะ
จ้ะ
ได้
คือมื้อนี้ย่าอยากฮู้ว่า เงินที่เอาไปแล้วอยู่มาเลยว่าสิได้มือใด
อ๋อ
สาเหตุเรื่องของคุณสาเหตุคุณไปเอาไปจังสันไม่สิพวกชาวบ้านที่ไม่รับรู้นะคะ ไม่รับรู้ว่าคุณตรวจสอบพนักงานคุณทำยังไงไม่รับรู้ตัวนั้น
อ่า
คืออยากรู้ว่าวันที่เท่าไหร่จะได้เงินตัวนั้นก้อนนั้นมา
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่ะอย่างนี้เนาะเนาะอ่าเนาะระบบราชการมันต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงแบบนี้ก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็ ทางส่วนราชการเราตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลจากทางธนาคารอยู่นะครับก็เรา เราเริ่มมีข้อมูลก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับที่ทางทางชาวบ้านเองเข้ามาก็ขอบคุณชาวบ้านเนาะที่มาให้ข้อมูลนะครับเราก็ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยตอนนี้ก็ตรวจสอบข้อมูลจากทางธนาคารด้วยเพราะมันมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางทางเรา เอ่อเขาเรียกว่าฝั่งเดียวเนาะเราก็ตรวจสอบข้อมูล นะครับตอนนี้ อะไรนะครับ ข้อมูลแล้วนะครับก็ ตอนนี้พิจารณาช่องทางในการที่จะมาช่วยพี่น้องที่ที่ถูกเวนคืนให้เร็วที่สุด ให้เร็วที่สุดให้ด่วนที่สุด เพราะมันมันมีข้อระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย ผมจะทำให้เร็วที่สุดคุณยาย
แล้ววันนี้ยายยายจะถามนะ
ครับ
ยอดยอดจำนวนคนที่ยังไม่ได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับสำรวจที่ตกหล่นนี้ประมาณเท่าไหร่
ครับ คุณยายครับ สิทธิของคุณยาย
อ่า
ได้
รู้ว่าได้
ได้อยู่แล้วครับ
รู้ว่าได้แต่อยากได้ยอดอยากได้ยอดคน
ผมขอแต่ว่า สิทธิของคุณยายได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้ตอนนี้เราตรวจสอบข้อมูลอยู่นะครับ
ไม่ข้าวข้าวขอข้าวข้าว
แก่เวลาแล้วนะคะ
หกสอง แจ้งว่าค่าเงินเวียนคืนคืนราธนาคารออมสินนางนี้เป็นเงินเท่านี้บาทในเมื่อคุณ
ไม่ไม่หาทางเลยนะแล้วเราก็หาช่องที่จะด่วนที่สุดมันมีช่องที่ที่ที่สามารถที่จะดำเนินการได้ไหมที่ด่วนที่สุดตรงเนี้ยแต่มันมีข้อระเบียบ ที่กำหนดไว้
พอประชาชนไปถามออมสินออมสินก็ว่ามีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่ที่นี่ อ่า
อันนี้มันเป็นการตรวจสอบก็
ก็มีลายเซ็นของหน่วยงานราชการ
ให้เขามาพูดว่ามันเป็นยังไงขอออมสินมาด้วยได้ไหมถ้าถ้าก้าวหน้าเดือนหนึ่งเราเข้ากรุงเทพนะ
ผมบันทึกนะครับว่าคำตอบว่า
ก้าวหน้า เราเข้ากรุงเทพนะ
มีวิธีไหนบ้างไหมครับ ที่จะ หาเงินส่วนอื่นมาช่วยชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน คือผมอาจจะไม่ได้รับความความทุกข์หรอกครับ แต่ว่าพวกเราได้รับความทุกข์หนึ่งหนี้สินสองบางคนบ้านก็สร้างไม่เสร็จแถมไปยื่นหนี้ธกสอส มาอีก ไอ้ทุกความชัดเจนของเราวันนี้คือต้องการคำตอบผอว่าผอฟันธงมาเลย เบิกจ่ายได้เดือนหน้าไม่เกินทุกคนได้ครบ เอาแบบนี้ดีกว่า ผมว่ามันแฟร์กับทุกคนดี ถ้าว่าผอจะมาพูดแบบว่า เออขอเวลาอีกเดือนหนึ่งวันนั้น วันนั้นผอคุยคุยกับชาวบ้านก็ขอเวลาอีกเดือนหนึ่งเหมือนกัน
ตรวจสอบเอกสาร
คือคือเราเราก็เข้า
มาเรื่องหยัง
มาเรื่องติดตามเงิน
ฮะ
ติดตามเงินค่าเวนคืนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พร้อมตกหล่นจ้ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นนัดเฮาว่าวันที่หนึ่งสิได้สิได้ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้สิช้าหรือเร็ว
อ่า
จ้ะมื้อนี้
เลยเลยมามาฟังคำตอบกับเพิ่นเนาะ
ก็เลยมาฟังคำตอบ อ่ามาฟังคำตอบแล้วก็เลย จะฮู้เรื่องถ้าว่ามันบ่
มันติดขัดหม้องใด
จ้าเพราะว่าเฮาก็ถามมาเฮิงแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า จ้ะเพราะว่าเฮายื่นหนังสือตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ตุลา
อ่า ที่ได้ที่ได้หรือบ่ได้เนาะ
สิได้หรือบ่ได้มันติดขัดตรงไหน
ติดขัด
คือตอนนี้ยายบ่ยายสิบ่ต้องการว่า อยู่ผมกำลังอยู่ดำเนินการนะครับกำลังตรวจสอบเจ้าหน้าที่บ่ต้องการนะคะ ตัวนี้นะคือต้องการว่าเมื่อไหร่คุณจะจ่ายเงินฉันเออกำหนดมาเลยว่าเดือนนี้มื้อนั้นมื้อนี้คือต้องการคำตอบคำนี้ ก็บอกว่าอยู่ดำเนินการนะคะกำลังตรวจสอบเอกสารตรงนี้บ่ต้องการคำนี้นะคะ ยายบ่ต้องการยายต้องการว่าวันที่สิบเด้อ ได้เงินหลังปีใหม่วันที่เท่านั้นเท่านั้นได้เงินยายจะพูดคำนี้ นะคะ ตัวนี้นะคือว่ากำลังตรวจสอบเอกสารทางทันที
เดี๋ยวกรณีนี้ที่ชาวบ้านมานี่เราจะดำเนินแก้ไขให้เขาอย่างไรครับ
อ๋อตอนนี้นะครับก็ทราบแล้วว่าชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนเรื่องเรื่องการจ่ายเป็นคืนอาจจะล่าช้านะครับ เราก็ตรวจสอบข้อมูลกับทางนั้นทางธนาคารอยู่นะครับ ธนาคารเองก็ตอนนี้ก็ตรวจสอบข้อมูลกันอยู่นะครับ เอ่อ ต่อไปนะครับที่จะแก้ไขก็คือ เรามองว่าถ้า เอ่อมีความ ในเรื่องข้อมูลอาจจะใช้อยู่นี้เราก็เลยว่าจะ ขอไปทางส่วนกลางนะครับ เพื่อ พิจารณาว่าจะมีทางที่จะเยียวยา เยียวยาชาวบ้านมาก่อนไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ประสานส่วนกลางอยู่นะครับ ส่วนในข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ ทางทางกรมก็จะตรวจสอบกับทางเจ้าหน้าที่ต่อไป ว่าจะมีใครเกี่ยวข้องยังแบบไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามข้อเท็จจริงนะครับ
ส่วนการ จะแก้ปัญหานี่เราก็เอารวมๆว่าจะหาส่วนเยียวยาให้ส่วนหนึ่งไป
อ่า
กับกรมนะครับ
ใช่ครับ เราจะเสนอขอไปที่ที่กรมนะครับ ทางกรมก็จะพิจารณาว่า เอ๊ะ จะสามารถจัดส่วนไหนเข้ามา แก้ไขโดยเร่งด่วนให้ให้ได้นะครับ ก็จะดำเนินการให้ คือตอนนี้ก็จะดำเนินการตามกฎข้อระเบียบต่อไปนะครับ เพราะว่ามันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย นะครับ